หลายคนเข้าใจว่าอาการผิวแห้งผิวหยาบมักเป็นกันตอนหน้าหนาว แต่จริงๆแล้วช่วงหน้าร้อนก็ทำให้เกิดปัญหาผิวแห้งได้เหมือนกันนะ เพราะสาเหตุไม่ใช่แค่สภาพอากาศ แต่มาจากปัญหาผิวบอบบางที่โดนแสงแดดนานๆ อยู่ในที่อากาศร้อนจัดหรือแอร์เย็นจัดๆ ดื่มน้ำน้อยพักผ่อนน้อยก็ทำให้ผิวแห้งได้ ดังนั้นไม่ว่าจะอยู่ในสภาพอากาศแบบไหนผิวประเภทไหน หรือมีไลฟ์สไตล์ไง การดูแลผิวให้แข็งแรงชุ่มชื้นอยู่เสมอก็ยังจำเป็นสำหรับทุกคน เพราะถ้าปล่อยให้ผิวแห้งคันไปนานๆ จะทำให้มีริ้วรอยก่อนวัย แล้วถ้ายิ่งไปเกาก็อาจส่งผลให้ผิวหนังอักเสบและติดเชื้อได้ ดังนั้นควรใช้สกินแคร์สูตรมอยเจอไรเซอร์ จะเลือกเป็นเนื้อโลชั่นหรือเนื้อครีมก็ได้ แต่คลิปนี้จะยกตัวอย่างเป็นเนื้อครีมเพราะกู้ผิวแห้งลอกได้ดีกว่า อย่าง CeraVe ครีมที่พัฒนาสูตรร่วมกับแพทย์ผิวหนังผู้เชี่ยวชาญ ตัวนี้หมอเฟิร์นเคยพูดไปหลายคลิปละ เป็นสูตรที่อ่อนโยนไม่มีน้ำหอม และไม่ทำให้ผิวอุดตัน เหมาะกับผิวบอบบางแพ้ง่าย อ่อนโยนแม้ผิวเด็ก 2 เดือนและผู้สูงอายุ เนื้อครีมมีความเข้มข้นแต่ไม่มันไม่เหนอะที่สำคัญมีเซรามายที่จำเป็นต่อผิว 3 ชนิด ช่วยฟื้นฟูปราการผิวให้กลับมาแข็งแรงชุ่มชื้น ลดการระคายเคือง มีไฮยาช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวดูสวยฉ่ำน้ำ และ MVE Technology